ใช่ไหมฮะ
แต่แต่ก็กลับมาสู่โจทย์ของพี่ตู้ว่าถ้าทำแบบของพี่เนี่ยควรจะดูเยอะไหมจริงๆแล้วเนี่ย
จริงๆเนี่ยละครละครละครที่ไม่ใช่แนวนี้นะ
เคยวัดเรตติ้งเปรียบเทียบ ฮะ
ละครที่เขาเป็นเป็นเรื่องที่แบบมีแก่นสารมีอาชีพมีชีวิตมีความรู้สึก พิถีพิถันแบบดูแล้วเป็นคนน่ะ
อืม
ละครแบบนี้เนี่ย ก็เรตติ้งสูงนะ
อืม
จริงๆอ่ะ
โดยที่ไม่ต้องมีฉากตบตีรุนแรงจิกหัวกระชากผมอะไรกันละฮะ
อ่า
อาจ
หรือว่า
ถ้างั้นอยู่อยู่ที่ผู้ผลิตนะครับถ้าถ้าเขายืนยันว่าทำเรตติ้งได้เหมือนกัน
จะมีบ้างไม่ทราบผมผมผมไม่ทราบ เพราะว่ามันมีหลายเรื่องในพี่ตู้ที่เป็นอย่างนั้น
แต่
อือฮึ
ก็เรตติ้งก็ดีเพียงแต่ว่า
อืม
เออ มันอาจจะทำยาก อาจจะทำยากต้องต้องต้องคนต้องคนที่ที่สามารถ ดึงชีวิตคนออกมาคือมันทำยากนะครับ
เขียน เขียนยากกว่า
อืม
เขียน
มันเออมันเขียนยากมันทำยาก
ต้อง
ที่ที่คนจะออกอ่ะพระเอกมีอาชีพมีความฝัน
ครับ ต้องไปศึกษารายละเอียดนะ
มี
ว่าชีวิต
เป้าหมายในชีวิต
ฮะ
นี่ว่าถ้าอย่างแห้วพูดนะครับ
ฮะ
ที่ต้องเล่นที่กฎหมายครับ ที่ว่าเกาหลีเขาเป็นกฎหมายบังคับนะครับว่าต้องทำแนวนั้น
เขาเป็นนโยบายของชาติพี่ตู้
อ่าใช่ฮะมันเป็นวาระของชาติว่าคุณต้องทำแล้วว่าส่งเสริมให้ ภาคเพียรขมีขมัน
แต่คนเกาหลีเขามีพื้นฐานที่ภาคเพียรอยู่แล้วพี่ตู้
นั่นไงมันเลยออกกฎออกมาเป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่ฮะ
ทำไม
เวลาเขาขยันเนี่ยเขาเขาก็เขาก็เลยเขาก็เลยชัดไงว่าในกรณีที่แบบเขาทำละครมาพระเอกมีเป้าหมายนางเอกมีเป้าหมายในชีวิตนะบากบั่นฝ่าฟันไปกว่าจะถึงจุดตรงนั้น
แต่ถ้าย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้อย่างแม้แต่เกาหลีผมว่าญี่ปุ่นเองก็ได้เป็นตัวอย่าง
ก็ใช่
ในเรื่องที่ไม่ดีที่ดี ที่เขาเขา แทบล้มประเทศอ่ะประเทศเขาเสียหายมากทีเดียวในในปีหนึ่งเก้าสี่ห้าที่ถูกระเบิดไปสองลูกใช่ไหมแล้วก็เขาก็ตั้งเป้าหมายผมว่าตั้งเป้าหมายสำคัญ
ครับ
เราไม่ค่อยมีการตั้งเป้าหมายไหมครับว่าเราจะพัฒนาละครไทยสื่อไทยไปทางไหนเพียงเพราะว่าเราสุขสบายมากเกินไปเป็นไปได้ไหม
ก็อุดมสมบูรณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะอากาศร้อนพี่ว่าเกี่ยวนะ
อืม
เราพูดถึงสองประเทศที่อากาศเย็นกว่าเราใช่ไหมครับ
อืมครับ
อืมดังนั้นต้องติดแอร์ทั้งประเทศ
อืม
เราจะดีขึ้น หรือย้ายประเทศไปสู่โซนที่มันเย็นกว่า
มันมันทำให้คนไหนคนกระตือร้นขึ้นเหรอฮะ active ขึ้นเหรอถ้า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 อากาศหนาวอืม
หนาวมันก็ต้องขยันขึ้นแต่ก็คนเมืองหนาวก็ขยันทั้งนั้นนะ
อืมแต่ร้อนก็ก็ขยันได้เนี่ย
ใช่ไหมครับ ประเทศเดียวฮะอิสราเอล ที่เหลือเสร็จหมดเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
สู้มาหกสิบกว่าปี
อ่านั้นมันมีปัจจัยอื่น
ครับ
ทำให้ต้องขมีขมันต้องสู้
อืม
ในประเทศร้อนอื่นก็ไม่ใช่ความผิดนะอากาศแล้วกันเราพูดพูดความอุดมสมบูรณ์มันจบแล้วฮะเราเราเรามี
ครับ ใช่
พี่ตู้
จำเลยครับ
ครับ
พี่ตู้พี่ตู้ปฏิวัติสื่อยังไงล่ะ
ปฏิรูปพอ
เออปฏิรูปโทษนะฮะผมใช้คำแรงไปนิดนึง
แต่แต่ปฏิวัติก็น่าน่าคิดนะเราก็น่าคิดเหมือนกัน
ปฏิวัติก็ดีนะ ปฏิวัติสื่อนะหมายถึงว่าสื่อสมมติว่าสื่อบันเทิงสมมติว่า
ครับ
สมมติผมถามพี่ตู้นะผมอยากให้ให้พี่ตู้ช่วยปฏิรูปสื่อเนี่ยเอาสื่อบันเทิงเนี่ย
ครับ
สื่อบันเทิงเนี่ยผมถามพี่ตู้ว่าสามารถ พัฒนาประเทศได้ไหมเอางี้ก่อนเออ
อืมอืมเออน่าคิดนะตั้งเป็นโจทย์ไว้ตั้งเป็นตุ๊กตาไว้
ต้องอย่า เล่นบทสีเทานะฮะ อันนี้ไม่ใช่ละครแล้วนะ เนี่ย รายการสนทนา
อืม
วิเคราะห์ข่าวอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
เจ้านายอย่าไปสั่งลูกน้องนี่บางทีไม่ได้เป็นที่น้องเหล่านี้นะครับก็เป็นนโยบายผู้บริหารว่าเป็นกลางไว้นะ อย่าถือหางฝั่งไหนทั้งที่บางทีโดยสามัญสำนึกเรารู้แล้วเราอะไรควรฝั่งไหนมันไม่ถูกต้องฝั่งไหนมันถูกต้อง เราก็ยังชี้ไม่ได้
มันไม่มีความเป็นกลางระหว่างความถูกผิดแล้วฮะใช่ไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีครับซ้ายขวา
อืม
มันน่าจะมีกลางได้
ครับ
ฝรั่งยังไม่มีเลยครับ
อืม
อันนี้ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ไม่ทราบครับพี่
ไรไม่ได้แปลว่าขวา
อืม
ไรแปลว่าถูกครับ
ครับ
อืม
คนส่วนใหญ่ของโลกถนัดขวาขวาเลยถูก
แล้ว left แปลว่าอะไรพี่ตู้
ที่เหลือ
โอเค
หรือถูกลืม เราแปลซ้ายขวาอยู่ประเทศเดียว
เออก็จริง
เขาบอกถูกกับที่เหลือ เพราะว่าส่วนใหญ่มันถนัดข้างนี้
ครับ
นี่คือมันแต่อ้อนแต่ออกโบราณกาลซึ่งตั้งแต่กำเนิดภาษาอังกฤษมันเป็นประชาธิปไตยกันแล้วนะ
อื
มันเอาเอาเสียงส่วนมากกำหนดน่ะ
มเสียงส่วนใหญ่เอาสิ่งส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่เสียงอย่างเดียวคือสิ่งที่ร่างกายเออ
ฮะมันไม่มีสิทธิ์มาบอกว่าข้างนี้ถูกแต่ว่าเพราะว่าส่วนคน
อ๋อ
เยอะกว่าที่ถนัดข้างนี้เท่านั้นเอง
เออ
อันนี้ไม่มีในเด็กไม่มีอะไรอันนี้พูด
แต่ในมองในมุมกลับกันซ้ายก็ไม่ได้ผิด
ที่เหลือ มันไม่ใช่ left right and wrong
อืม
right and left
อืม
ที่เหลือ
อืม
ก็คือเสียงส่วนน้อยที่เหลือ
ครับครับ
เห็นไหมครับซึ่งไม่ได้ผิด
อืม
เสมอไป แต่เราเนี่ย มันไม่พูดถูกผิดเรามีตรงกลางได้ไงไม่รู้
อืมเอาแล้วแล้วถ้าถ้าสื่อล่ะเขาบอกว่าถ้าเสียงส่วนใหญ่ชอบดูสื่อแบบเนี้ยถ้าจะไปปฏิรูปทำให้มันเป็น
ก็เหมือนละครเมื่อกี้ครับว่าไอ้อาก็คนดูเรียกร้อง
ละครที่ดี คนก็ไม่ดูอะไรเงี้ยมันก็มันซ้ายขวา
อย่างนี้ครับ
ครับ
อันนี้ผิดเพราะว่ากลับกันละครเนี่ยมีอรรถรสและคนดูใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ไอ้สื่ออ่านข่าววิเคราะห์ข่าวแล้วเป็นกลางเนี่ยไม่มีอรรถรสนะ
อืม
แต่ถ้ามีฝั่งเลือกสมมติพี่ใช้คำว่าเลือกข้างก็ได้
ครับ
ซึ่งเลือกข้างนี่คือมันชัดอยู่แล้วก็ต้องเลือกข้างที่ที่สวยงามที่ถูกต้องอ่ะ มันมีอรรถรสกว่านะ
ครับ
ทำไมวิทยุชุมชนคนฟังมากกว่าเพราะเขาเลือกข้าง
อืมก็จริงนะ
อ่าทีนี้มันเป็นเสรีนิยมใช่ไหมฮะเขาจึงมีสิทธิ์ที่จะพูดให้ผิดเป็นถูกในสายตาเราขึ้นมาสมมตินะฝั่งนี้บอกเฮ้ยนั่นมันผิดทำไมพูดได้อันนี้ประชาธิปไตยพูดได้ถ้าจะไม่ให้พูด
ครับ
ก็ต้องเรียกมาแล้วจ่ายซะ เขาพูดเพราะว่าเขามีคนจ่าย
ต้องดูเนื้อหาไหมเราดูอรรถรสอย่างเดียวพอไหม
รายการนี้เราพยายามทำเนื้อหาอยู่แต่เราใส่อรรถรสอยู่ไม่ต่างกันนะหรือจะเอา แบบนี้ เราจำเป็นที่จะต้อง ให้วิทยุชุมชนนะครับเข้ามารับการฝึกอบรม เรื่องคุณธรรมก็ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่เจ้าจะพูดแบบไหนอยู่
อืมคือมันมันเป็นการ แต่จริงมองในมุมหนึ่งนะเป็นการเอาสองสมองสมองสองซีกมารวมกันแล้วก็เขย่าเขย่ารวมกันแล้วก็ทำให้เป็นก้อนเดียวกันเพื่อปั้นออกมาให้เป็นคนหนึ่งคนเพราะว่าศาสตร์กับศิลป์
ครับผม
สมองซีกขวาเขาบอกเป็นเรื่องศิลป์ซีกซ้ายเป็นเรื่องศาสตร์แต่ว่าถ้าไม่มีสองซีกเสมอสมดุลกันก็ไม่สนุกนะ
ไอ้อย่างนี้พวกเราถนัดแล้ว
อืมใช่
เพราะสถาปัตยกรรมศาสตร์เป็นศาสตร์เดียวที่ให้เรียนวิทยศิลป์แล้วเด็กมันก็ไม่ค่อยปกติกันนะ
ทีนี้ทีนี้ถ้าถ้าตั้งโจทย์ว่าอยากเห็นประเทศไทยมีละครดีๆแล้วก็ปฏิรูปพร้อมๆกันทุกช่องเพื่อไม่ให้มันเกิดความลักลั่นกันเนี่ยเป็นไปได้ไหม
พี่ตู้ พี่ตู้เคยชอบละครเรื่องไหนบ้าง
อ๋อ
ดีๆ
ที่น้องณภัทรทำอยู่กับกงสี่แผ่นดินอะไรเงี้ยที่ดู
อ่า
โอ้หนัง นั่นก็พอพูดชื่อมาก็รู้เลยว่ามันอีกอีก
นะทำไม
อีกเกรดหนึ่งแต่ว่ามันคนก็
คนอาจจะไม่ดูแต่คนอาจจะดูน้อย
ก็ดูแต่ว่ามันก็จะไม่มีโอกาสที่จะเห็นหนังแบบนั้นเกิดขึ้นอีก
คนดูน้อยคนดูน้อย พี่มันชอบอะไรโบราณนะฮะมันมันอีกอีกทัศนะฮะ
คือจริงๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ละครเนี่ยจะเป็นแนวจะแนวสร้างสรรค์แนวที่แบบว่าหรือจะแนวอารมณ์ตบตีสนุกสนานเนี่ยจริงๆเนี่ยมันควรจะมีทุกแนว
อืม อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยแห่กันไปทำแนวเดียว
ครับ
ใจผมเนี่ยผมอยากว่าให้มันมีละครแนวที่สร้างสรรค์แต่ต้องทำให้สนุกนะ
อืม อืม
คือนี่มันลำบากนิดนึงพี่ตู้
ครับ
คือตอนทำแล้วมันมัน มันบังเอิญไม่ มันดีแต่มันไม่สนุกอะ
อืม
แต่อันที่สนุกแต่มันอาจจะไม่ดีก็ได้นะพี่ตู้มันมันเป็นอย่างนี้อยู่
อืม
ผมไม่รู้ว่าปัญหามันเกิดจากไหน
ฝีมือครับ
อืมต้องเอาความ
คือคนเขียนก่อนเลย
ต้องอะไรเป็นตัวตั้งความดีก่อนเนี่ย
คนเขียน
อ่ะพี่ตู้
คนเขียนสคริปต์จะต้องมีฝีมือที่บวกศาสตร์และศิลป์เข้าด้วยกัน
ความดี ครับ
ให้เนื้อหาที่ดีโดยที่มีลีลาที่น่าดู
อืม
อันนี้อาจจะหาถ้ามันหาตัวยากถ้าฟังใจแห้วคือหาตัวยากแล้ว
ทำสาระให้สนุกนะ
นั่นนะครับก็ยินดี
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าที่หายากเนี่ยผมเชื่อว่าจริงๆแล้วคนที่ทำเป็นมีนะพี่ตู้
อาสา
อืม
แต่ว่าโอกาสที่เขาอยากจะทำงานอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันหาคนสนับสนุนยาก
ใช่ใช่ใช่
เพราะเขาเชื่อว่า สมมติทำละครดี
อืม
จริงๆทำให้สนุกมันไม่ยากหรอกเพราะเพราะคนที่เขาทำงานด้านนี้เขารู้อยู่แล้วว่าทำยังไงให้สนุก
อืม อืม
นะฮะเพียงแต่ว่า ถ้าคอนเซ็ปต์มันเป็นเรื่องของความดีสมมตินะ
ครับ
มันกลับกลายตอนนี้ผมรู้พูดแรงไปแล้วนะ ความดีมันขายไม่ได้โอ้โหแรงอะพี่ตู้
คนไม่เชื่อเลย
แรงตรงไหนเนี่ยเนี่ยไม่ได้ลีลา
ไม่เชื่อฮะ
ความดีมันขายไม่ได้อย่างนี้แรงฮะให้เข้าใจป่ะเขาทำแค่นี้เองละครใช่ไหม
จริงๆผมว่ามันขายได้แต่ตอนทำมันไม่ดีทำออกมาไม่ดี
อืม
คือมันทำยากพี่ตู้
อืม
เรื่องนี้มันทำยากเพราะว่าอ่ะสมมุติว่าตอนนี้นะมันเป็นยุคที่ที่บริโภคนิยมถูกไหมฮะ
ครับครับ
ทุกคนก็สนับสนุนให้คนบริโภคเยอะๆถูกไหมครับอ่าผมต้องการเรตติ้งเยอะๆทำยังไงก็ได้ให้ได้ให้ได้เรตติ้งเยอะๆทีนี้อะไรล่ะที่มันได้เรตติ้งง่ายและเยอะ
อืม อืม
มันก็ต้องลงไปเรื่องอารมณ์
อืม
เรื่องตบตีแย่งผู้ชายความรักชิงรัก
ให้มันหวือหวาให้เป็น ที่พูด
หักสวาท
ฮะฮะ
แต่ก่อนนะครับแต่ก่อนการจูบของผู้พระเอกนางเอกเนี่ยยังต้องใช้วิธีบังมุมกล้องถูกไหมครับ
ผู้ชายผู้หญิงเออ ครับ
เอ่อ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาต้องโปรโมทกันว่าจูบจริง
อืม
ตบจริง จูบจริง
อืม
แล้วไปดู คือทุกคนพยายามจะขายเรื่องที่มันที่มันลึกและแรงขึ้นเพื่อที่จะดึงเรตติ้ง
อืม
อ่าพี่ตู้คอยดูนะพี่ตู้ไปดูแผงหนังสือ
อืม ครับ
พี่ตู้ไปดูไปดูบนแผงหนังสือดูแมกกาซีน
อืมอืม